อันนี้โฟล์กอล์ฟ Mark 3ซึ่งมีขายในตลาดทั่วไป
อือฮึ อันนี้เคยเห็นอันนี้เคยเห็นเคยเห็นง่าย
ในกรุง ทั่วๆไปอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรมากมาย
แต่ว่าความพิเศษคือคันนี้
คันนี้ก็จะเป็นชุดแต่ง
อ่าฮะ
กับเครื่องอันนี้ล้อ W Work Japan แท้
อืม แต่ว่ามา
มาใส่โลโก้มาแต่งมาสีทำสีใหม่อะไรใหม่
ใส่โลโก้ ตอนแรกคุยกันไปแล้วเขาบอกว่าคันนี้เป็น Recaro เลย
เป็น Recaro ของGolf Mark 4
อือฮึ
Mark 4นะฮะหน้าหลังเลยคันนี้เครื่องยนต์จริงๆตัวเครื่องผมไม่ได้ยุ่งก็มีอินเตอร์ใหญ่
เครื่องยนต์ เอาเปลี่ยนอินเตอร์มาเปลี่ยนอินเตอร์
มีอินเตอร์ใหญ่อยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะแล้วก็
อยู่ข้างล่าง
โชคดีที่มัน remap กล่องได้
อือฮึ
แล้ว remap ได้ดีด้วย
อือฮึ
แล้วก็เพิ่มปรับ boost
อ่า
และเนื่องจากรถยุคเก่าผมปรับ boost มือนะ
นี่
กดเบาๆพอให้รู้ ว่า
รู้อัตราเร่งพอเราไม่
ออโต้เป็นยังไงเดี๋ยวจะเริ่มแหลกหลังคันดำแล้วจ้ะ
ได้จ้า
ไปจ้า
โอ้โห โอ้โห มาพี่เอสผมขอต่ออีกหนึ่งคันที่เอามาโชว์วันนี้
<laughs>
อันนี้คือรุ่นอะไรพี่
อันนี้โฟล์กอล์ฟ Mark 3ซึ่งมีขายในตลาดทั่วไป
อือฮึ
ในกรุง
อันนี้เคยเห็นอันนี้เคยเห็นเคยเห็นง่าย
ทั่วๆไปอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรมากมาย
แต่ว่าความพิเศษคือคันนี้
คันนี้ก็จะเป็นชุดแต่ง
อ่าฮะ
กับเครื่องอย่างไฟชุดเนี้ยน่าจะหายากอยู่เมืองไทยของเดิมเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมปกติใสๆเลยหรือ
อ๋อคือจะไม่มีเป็นดวงแก้วอย่างนี้
ไม่มีแล้วก็ถ้าเป็นชุดแต่งขึ้นไปนิดเป็น GTI อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็สองดวง
อืม
สาม
แล้วอันนี้มันคือเรียกว่า
มันหาชุดเรียกไม่ได้ผมไปหาซื้อมาได้ผมยังงงๆอยู่
เอาเหรอ
<laughs> อย่างที่บอกว่าทุกวันนี้มัน search ไง
อ่า
เราอยากได้ไฟหน้าแปลกๆก็ search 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 เฮ้ยเจอเมืองไทยยังไม่เห็นมีใครใส่เลย
เจอ เอาเหรอ
กลายเป็นโชคดี
<laughs>
ใช่ไหมฮะแล้วก็เนี่ยไอ้ขนตามันเนี่ยจะเป็นคิ้วปิดซับไว้เฉยๆอันนี้ชุดแต่ง
อ่า อันนี้ก็ แต่งเหมือนกัน
ชุดแยกมา
ของเดิมก็จะไม่มีถูกไหมฮะ
อย่างโลโก้ GTI เนี่ยอันนี้จะเขียนว่า 1.8T 20 วาล์ว
อ่า
ก็คือ 1.8 เทอร์โบซึ่งปกติโลโก้ GTI จะไม่มีตัวนี้
อือฮึ
จะมีคำว่า GTI เฉยๆนี่สั่งอเมริกา
อืม อ๋อไปเจอที่อเมริกา แสดงว่าจริงๆอย่างพี่เอ็นนี่ก็คือเรียกว่าท่องเน็ตดูอะไรไปเรื่อย
อันน่าอายุขนาดนี้ก็ขออะไร search Google เป็นบ้างวะ
<laughs> ก็คือก็ว่างๆก็หาอะไรไปเรื่อยเจอก็ซื้อก่อน
ใช่ใช่ใช่คือ หลายหลายหลายชิ้นที่ใช้วิธี search จากนอก
อือฮึ
หลายหลายชิ้นที่เพื่อนฝูงช่วยหา
นี่ก็เปลี่ยนใช่ไหมพี่ยังไง
ไม่ให้สปอยเลอร์แยกต่างหาก
อ๋อจะแค่ตอนชิ้นล่างตรงนี้
ใช่แต่ไอตะแกรงนี่ผมเปลี่ยนเอง
อันนี้คือ
ตะแกรงไออินเตอร์
อ่าฮะ
อันนี้ไทยวัสดุ
อ๋อเรียกว่า DIY งาน DIY
ไทยวัสดุมันได้มาแผ่นหนึ่งเมตร 20 คูณ2 เมตร 4ผมเอามาแค่นี้
อ่า
แล้วแผ่นหนึ่งรอบเป็นพัน <laughs> ใช้แค่นี้
<laughs> แต่ใช้แค่นี้ โอ้โห
ไม่เหมือนใครอ่ะ
อืม
แล้วเราก็ทำสีทำอะไรไปก็จบ
อันนี้ก็คือทำสีมาใหม่
สีทำใหม่ออก ผสมเองต่างหาก
ผสมเองก็ตามใจฉันอยู่ดี
<laughs> ตามใจฉันอีก
คือคันนี้เรียกว่าแนวตามใจฉันเลย
จริงๆแล้วแทบทุกคัน
<laughs> อันนี้คือตามใจฉันเลย
ใช่กระจกข้างนี่ก็ชุดแต่ง
เอาเหรอฮะนี่เป็นชุดแต่งเหมือนกัน
เมืองไทยก็น้อยมากคนหา มือสอง ใช้คำว่าหลักหมื่น
หลักหมื่นเลย
มือสองนะไฟเลี้ยวนี่ก็แต่งเป็น LED
อันนี้คือ
สีดำอันนี้เพื่อนหาให้
ตรงรุ่นของมันอยู่แล้วเป็นของแต่งของแต่งตรงรุ่น
ตรงรุ่นมันพอดีแต่มันเพื่อนหาให้ อะไรเงี้ยล้อก็
ล้อนี่เดิมไหมครับพี่
อันนี้ล้อ W Work Japan แท้
อืม แต่ว่ามา
มาใส่โลโก้มาแต่งมาสีทำสีใหม่อะไรใหม่แต่มันไม่ใหม่นะมันลุยหินลุยทรายแล้วกระจุยกระจาย
ใส่โลโก้ อืม โอ้โห โอ้โหเลย
ล้อหน้าหลังออฟคนละออฟดูหลังแล้วออฟ
โอ้โหแล้ว
ลึกเลย
ใส่ยางหลังใส่นี่ด้วยนะ AD08 ด้วยนะ
สาเหตุผมมีสาเหตุต้องขับหน้าท้ายมันเบาโดยเฉพาะไอ้รถรุ่นนี้ท้ายมันเบาจัด
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นผมจะเอาท้ายเกาะกว่าหน้า
อ๋อ
คือเวลาเรา control รถอะ
อือฮึอือฮึ
หน้าแถง่ายกว่า <laughs> ท้ายออก
อ่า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 
<laughs> ถึงว่าออกแค่
อ่าอ่าอ่า
ผมก็เลยใช้ยางหลังดีหน่อย
อ๋อ
ถ้าหน้าเนี่ยแถแล้วยกคันเร่งมันดึงกลับแล้ว
อ่า
แต่พอท้ายออกนี่ไปไม่เป็นแล้ว
อ่า เรียกว่าเป็นสูตรของพี่
<laughs> ใช่ใช่
เป็นสูตรของพี่
ตั้งแต่สมัยไหนอะโฟกัส Mark One หน้าพาเลทอะผมยางหน้ายางหลังคนละยี่ห้อนะ
อ้าวเหรอ
หน้าผมใช้ P7
อือฮึ
หลังผมใช้ IE71
อือฮึ
ตอนแรกผมก็ใช้ยี่ห้อเดียวกันอะแต่พอขับเขาคงมันไม่เหมือนอะ
อือฮึ
เราอยากได้ feel นี้ของอันนี้อยากได้ feel นี้ของข้างหลังอยากได้ feel นี้ของข้างหน้าก็จับย้ายเลย
ก็ผสมกันเลยแล้วกัน
มันก็อยู่ที่เทคนิคคนขับว่าชอบแบบไหนนะ
ผมว่า
ไม่ใช่เป็นที่สุขที่ถูกต้อง
ใช่แต่ละคนสไตล์ขับไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมัน
ใช่ มันควรจะเลือกตัวเองให้ถูกแต่ว่าอย่าไปเชื่อเขาว่าคุณใส่ยางยี่ห้อไหนรุ่นไหนต้องเหมือนกันหมดทั้งคันไม่ใช่
สมมติเป็นแบบนี้ อือฮึ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่อย่าง
อือฮึ อือฮึ
NASCAR ดูดิ
อ่า
ยางซ้ายยางขวาเหมือนกันที่ไหน
เอออ่า
อ่ะเพราะมันวิ่งเลี้ยวอย่างเงี้ย
เพราะว่านี่อย่าง
<laughs> อย่างชุดสปอยเลอร์ที่ผมสั่งเองจากเยอรมัน
จากเยอรมัน
สั่งเองใหม่เอี่ยม brand new แกะกล่องมาเป็นกล่องเลยแล้วก็ถูกกว่าที่คิดอย่างเงี้ยไฟขอบดำลมดำชุดนี้ก็ต้องหานะทุกอย่างต้องหาหมดนะเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มันไม่ใช่แบบอยู่ๆก็เดินไปซื้อ
ไอ้ตรงนี้มันเป็น
มันจะเป็นคล้ายๆมันเป็นใช่เป็นสะท้อนแสง
อ๋อมันเป็นชิ้นเดียวกันเลยเหรอพี่ อ๋ออ๋อมันเป็น
อ่า
reflect สะท้อนแสงเฉยๆตัวไฟจะอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่เนี้ยอย่างโลโก้ดำนี่ก็ต้องหา
อือฮึ
ไม่ใช่อยู่ๆก็มีนะ
อือฮึ
<laughs>
อ๋อ
อืม
นี่เป็นชิ้นเดียวกันเลยแปลกนะเพราะว่าปกติมันจะไม่เห็นดีไซน์นี้
ใช่ เนี่ยชิ้นนี้แล้วโค้งมาเนี่ยปื๊ดเนี่ยชิ้นเดียวกัน
อืมอืมอืม
แล้วมาหยุดที่ไฟ
อ๋อ
อย่างอันเนี้ย Turbo Injection กระต่ายอะไรกันวะ
โอ้ยทำไมกระต่ายมันทำท่าจัง
ชุดนี้จริงๆแล้วมันจะมาจากMark One
อ่าฮะ
อันนี้คุณพ่อซื้อให้ตั้งแต่สมัยผมจะเล่น Mark One อ่ะ
อือฮึ
ผมก็เลยต้องเก็บเอาไว้แล้วก็เอามาใช้คันนี้ต่อ
อ๋อ โอ้โห
คุณพ่อซื้อให้ตั้งแต่สมัยนั้นเลยอ่ะ
อยู่มานานมาก นานมาก
แล้วก็เก็บกลับมาใช้ไอ้นู่นเหมือนกันก๊อป GTI กันคุณพ่อซื้อให้เหมือนกัน
อือฮึอือฮึต่อที่ภายในหน่อยไหมได้ไหมพี่
ได้เลยครับเชิญ
เดี๋ยวให้พี่เอสเปิดเลยได้พี่
ได้เลย
เพราะว่าตอนแรกคุยกันไปแล้วเขาบอกว่าคันนี้เป็น Recaro เลย
เป็น Recaro ของก๊อป Mark 4
อือฮึ
Mark 4นะฮะหน้าหลังเลย
อืมอืมอืม
Recaro แท้
ของก๊อฟ Mark 4
ใช่ Mark 4 คันนี้ต้องดัดแปลงขากันเล็กน้อยแต่พองาม
นี่เป็นเบาะหลัง Recaro
มันจะมอมๆนิดนึงเพราะผมพาหมาไปหาหมอเนี่ยขึ้นคันนี้ตลอดหมาไปเที่ยวขึ้นคันนี้
<laughs> ก็เรียกว่ารถใช้จริงคันนี้
รถใช้จริงรถทุกคันผมต้องใช้จริง
ตามสไตล์อย่างที่พี่เอสบอกคือ
ใช่
เราแต่งมาเราต้องขับได้
ใช่
มันอย่างเงี้ยมันถึงจะมีความสุขผมว่า
ใช่แล้วก็คุ้มค่ารถ
คุ้ม
และคุ้มค่าแต่งเพราะเราได้ใช้ภูมิใจเสนอกระจกสองหลัง
กระจกส่องหลัง
เป็นไงเล่า
โอ้โหพี่ส่องไปไหนครับเนี่ย
โอ้โหนั่งแล้วจะรู้
<laughs> คือมันเห็นหมดเห็นหมดเลยเหรอพี่
โคตร เนี่ยยืนตรงกลางนี่ยังเห็น <laughs> เดี๋ยวลองนั่งดูจะรู้ว่าตกใจอ่ะ
แต่
ยืนตรงกลางยังเห็นน่ะถ้าคันนี้นะ
โอ้โห
และอีกอย่างข้อเสียของ Mark 3
อืม
ไอ้นี่มันใหญ่
อ่า
ใช้กระจกธรรมดาน่ะมอเตอร์ไซค์อยู่ไม่มีทางเห็น
ออกมาตรงนี้มันจะกลายเป็นมุมอับเลย
โอ้มุมอับชนิดเรียกว่าถอยหลังเข้าซองยังลำบากเลยอ่ะ
อ๋อ
ไอเนี่ยช่วยได้เยอะ
ก็แสดงว่ารุ่นนี้ก็ใครเล่นก็เล่นได้อะไรไม่ยาก
เล่นได้ อะไรไม่ยาก
แล้วเรื่องการ modify พี่คันนี้ modify ไปไหมฮะ
คันนี้ผมไม่ได้ modify แต่ใช้วิธีเปลี่ยนเครื่อง
เปลี่ยนเครื่องเลยก็คือ swap เครื่องเลย
ใช่เป็นเครื่อง 1,820 วาล์วเทอร์โบ
แต่ว่าเป็นของ ยี่ห้อ
Audi TT
Audi TT
ก็คือตระกูลเดียวกัน
อ่าฮะ
มันก็คือโฟล์เพราะว่าโฟล์ก็ผลิตให้ Audi
อ๋อถ้างั้นต้องขอดูหน่อยพี่ดูเครื่องกันดีกว่า
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
โอ้โห20 วาล์วเทอร์โบ ถ้าเครื่องเดิมมันกี่ซีซีพี่สำหรับตัวนี้
เครื่องเดิมตัวนี้1,600แล้วก็จะเป็นหัวฉีดโง่
อ่า
กินน้ำมันชิบหายแถมไม่วิ่งอีกต่างหาก
อ่า
อันนี้แต่ด่านะ
อ่า ก็ 1,600ธรรมดาไม่มีอะไรเลย
คือเราคุยกันตรงๆ วิ่งไม่ออกไม่ว่าแม่งแดกน้ำมันอีก
standard น้ำมันอีก แต่พอเป็นคันนี้ก็จะเป็น2,000เทอร์โบนี่เทอร์โบ
1,800ฮะ
1,800อืม
1,800 20 วาล์วเทอร์โบ
อืมอ๋อ20 วาล์วอ๋อ20 วาล์ว
20 วาล์วที่มันแปลกก็คือ5 วาล์วต่อสูบนี่แหละ
อือฮึ
5 วาล์วต่อสูบ มันก็ต่างกับ4 วาล์วต่อสูบนะ feel มันนะ
อือฮึมันต่างกันไงพี่มันจะต่างไงถ้า
ถ้า4 5 วาล์วต่อสูบรอบจะมาช่วงสูง
เพราะว่า
มันเปิด3
เปิด3
คลาย2
ขาย2อ่าอ่า
ไอ้รอบที่มาเมอร์บิดเบิร์ดเนี่ยมันจะมาช่วงรอบสูงละแต่4 วาล์วมันจะมาตอบสนองได้ไวกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะวาล์วมันใหญ่แต่มันเล็กมันน้อย
อืม อ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ไอ้นี่จะปริมาณมันเยอะแต่ว่ามันเล็ก
อ่าฮะ
มันก็เลยไปไกลๆอยากจะติดแก๊สไม่กล้าติดกลัววาล์วพังตัวมันเล็กจัด
อ๋อ อ๋อ โอ้5 วาล์วด้วย
5 วาล์ว
แล้วอย่างคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับพี่สำหรับ
คันนี้เครื่องยนต์จริงๆตัวเครื่องผมไม่ได้ยุ่งก็มีอินเตอร์ใหญ่
เครื่องยนต์ เอาเปลี่ยนอินเตอร์มา เปลี่ยนอินเตอร์
มีอินเตอร์ใหญ่อยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะแล้วก็
อยู่ข้างล่าง
โชคดีที่มัน remap กล่องได้
อือฮึ
แล้ว remap ได้ดีด้วย
อือฮึ
แล้วก็เพิ่มปรับ boost
อ่า
แล้วเนื่องจากรถยุคเก่าผมปรับ boost มือนะ
เอาใช้ปรับ boost มืออยู่
เอ้ยรถผมไม่มีใช้ดิจิตอล
คลาสสิกต้องหมุนมือเท่านั้นแกรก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 
<laughs> นี่เลยต้องอย่างนี้เลยกิ๊ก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 โอ้โหแล้วหาเอานะมีเข็มวัด boost เนี่ยแล้วหาเอา ลงตัวไม่หวา
<laughs> หมุนเกินด้วยว่ะ
ผมโดน tuner ด่าอยู่นะ <laughs> พี่เมื่อไหร่ใช้ดิจิตอล
แล้วอย่างคันนี้นี่คือstandard ของมัน boost มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
standard คันนี้ถ้าเครื่องนี้มันอยู่ที่ 0.4 ปอนด์
0.4 ปอนด์จะได้แรงม้าอยู่ที่
ขึ้น dyno อยู่ที่ประมาณ 120
120 แต่อันนี้พี่จูนใหม่ปรับ boost ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ฮะ
remap ปรับ boost ขึ้นมาอยู่ที่ 0.8 ถึงประมาณ 0.9 นิดหน่อย ไม่เกินไม่ถึง
อ่า
10 ดีก็อยู่ที่ประมาณ 210 ม้า
โอ้210 ม้า
เออไอเสียชุดท่อไอเสียผมเดินเองหมดคำนวณเองหมดยันหม้อพัก
ก็จะเรียกว่าเป็นสูต รของพี่เอ็นเองเพราะว่าอย่างมินิก็สูตรพี่
สูตรผมอีกแล้ว ใช่
อันนี้ก็สูตรพี่
ใช่
แล้วท่อไอเสียที่ดีควรเป็นยังไงผมอยากรู้เหมือนกัน
อืม อย่าโล่ง
อย่าโล่ง
คนชอบใส่ท่อตรงแบบตรงตรงอ่ะ
อ่ะอย่างบางทีแบบ4
คนสำคัญผิดคิดว่าออกเร็วยิ่งดี
1แล้วออกไปเลย อ่ะฮะ
ทีนี้มันไม่มีแรงอั้นอ่ะ
อ่าอ่า
มันไม่มี pressure กลับใช่ไหมฮะคราวนี้มันออกเร็วไปเนี่ยมันสมมติว่าเราออกเร็วปื๊ด
อ่าอ่า
ผมถามหน่อยว่าไอดีมเข้าทันป่ะ
อ่า
เออ มันไม่มีจุดรอ
อ่าฮะอ่าฮะ
อาจจะออกช้าหน่อยไอดีมันเข้าทันแต่จุดระเบิดทัน เพราะฉะนั้นอย่าโล่งคนติดชอบใส่แบบ
อ๋อ
โล่งๆกันอ่ะ
อือฮึอือฮึ
คราวนี้มันก็ต้องดูด้วยว่าจุดประสงค์ถ้าเป็นแรกโอเค
อ่า
250 เมตรที่แจ๋วเลย
อ่าอ่าอ่า
400 เมตรโอเครับได้ แต่ว่าต้องอาจจะต้องเล็กหน่อยไม่ใช่ใหญ่โล่งจริงแต่ต้องเล็กหน่อย
อ่าฮะ
คือต้องดูซีซีด้วยอะไรด้วยดูแรงอัดดู
อ่า ดู
อะไรต่ออะไรเนี่ยอีก
กำลังพลังเครื่องยนต์ขนาดท่อต้องเหมาะสมกัน
อ่า ใช่วาล์วเท่าไหร่อีกนะ
ก็คือ โล่งได้
ต้องวาล์วเท่าไหร่อีกอะไรพวกนี้มันต้องคำนวณอีกเยอะ
อืม อ๋อจริงๆมันคำนวณเพราะว่าอย่างสำหรับผมในแรกๆนะแต่งรถนะท่อนี่หนึ่งเป็นหนึ่งปัญหาโลกแตกเลยนะที่
อืม แค่ไหน
เออต้องแค่ไหนต้องแบบ
ใหญ่ยังไง
ใส่นู้นใส่นี้พักควรมีไหมอะไรยังไง
<laughs>
เป็นปัญหาโลกแตกเลย
อ่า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 
สุดท้ายก็อ่ะตามนั้นแหละ
ใช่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 
<chuckles> ตามนั้นก็หาที่ว่าใส่แล้วเราโอเค
ใช่
รถที่ควรเอาไว้แข่ง gymkhana มันควรลักษณะประมาณไหนหมายถึงว่าเครื่องต้องแรงหรือว่าน้ำหนักเบาหรือว่าควรไปเน้นทางไหนมากกว่า
อืม ข้อที่หนึ่ง ส่วนตัวนะ
อือฮึ
เจ้าของต้องถนัดก่อนรถคันนี้
อืมต้องชินต้องชินต้องชินอ่าอ่า
ไม่ใช่อยู่ๆก็โดดคันไหนก็ได้ ที่ผมบอกว่าถนัดคือ คุณต้องกะให้ถูกว่าหน้ามันยาวเท่าไหร่หลังมันยาวเท่าไหร่ความกว้างมันเท่าไหร่
อ๋อเพราะว่ามันคือการจึ๊ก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 
ไม่ใช่คือคนต่อให้ระดับแชมป์ อยู่ๆคุณไปโดดคันนู้นโดดไปคันนี้คันนั้นเนี่ยแล้วแข่งเลยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ถ้วยเดี๋ยวนี้นะ
อ่าฮะ
<laughs> ไม่มีทาง
อ่าฮะ ไม่มีทาง
เราต้องชินรถก่อน
อ่า
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองตัวรถเองเนี่ย แรงบิดต้องเยอะพอสมควร
อืม
แรงม้านี่ผมเฉย
เน้นบิดแรงบิดมากกว่าเพราะมันคือการมันออกตัวบ่อยอะเนาะ
ๆใช่ ใช่แต่แล้วก็อีกอันนึงก็คือก็ย้อนกลับมาที่ผมเคยบอกว่า แรงม้าหรือแรงบิดเนี่ยต้องเทียบต่อน้ำหนัก
อืม
คือสมมติว่ารถเบาไปแล้วแรงบิดมหาศาลเนี่ย
อือฮึ
ฟรีทิ้ง
อืม
ออกตัวฟรีทิ้งเข้าโค้งดึงเสร็จปั๊บดึงเบรกมือเข้าปุ๊บฟรีทิ้ง
อ่า
เฮ้ยมันไปไหนมัน lost ไปมันเฉยๆอ่ะต่อให้คุณใช้ยางเทพมันก็เอาไม่อยู่
อ่ามัน เสียแหละเสียเปล่า
เป็นข้อเตือนจากคนแก่
ผู้มีประสบการณ์ผู้ที่มีประสบการณ์ดีกว่า
<laughs> ทรงลุง
<chuckles> นี่ก็ประมาณนี้สำหรับเรียกว่ารถ
นะฮะ อ่าอ่า
ใช้งานด้วย แข่งด้วยออกงานอะไรต่างๆ
ใช่ ใช่
คือคันนี้ใช้บ่อย
ใช่ ใช่
นี่ประมาณนี้
ต้องบอกคุณแม่รักมาก
เนาะ
คุณแม่ไม่ยอมให้ขายตอนแรกจะขายแม่ไม่ยอม
อืมไปถูกใจคุณแม่ซะอีก
แม่รักมาก แม่บอกนั่งสบาย
<laughs> ไม่เป็นไร
นี่ล้างรถเสร็จใหม่ๆคุณแม่บอกให้จอดดีๆนะ อย่าให้โดนฝน
อ๋อ <laughs>
<laughs> จีจี
อันนี้เลยโฟล์กอล์ฟ Mark 3
อ่าฮะ
ซึ่งวางเครื่องมาใหม่แล้ว เดี๋ยวพี่เอเขาจะพามาลองนั่งลองซิ่งดู
ลอง ลองเล่นๆไม่ถึงกับซิ่ง
พิกัด 200 กว่าม้า
200นิดๆกำลังมันๆ 210 อ่า
200 นิดๆกำลังมันๆเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงเนาะ
กดเบาๆพอให้รู้
รู้อัตราเร่งพอ
ว่า ออโต้เป็นยังไงเดี๋ยวจะเริ่มแหลกหลังคันดำแล้วจ้ะ
เราไม่ ได้จ้า
ไปจ้า
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเท่านี้ก็สนุกแล้วนะ
ผมว่านี่นั่งสามนะเปิดแอร์อีกต่างหาก
ทั้งสามเปิดแอร์นะ
ไม่ได้ปิดด้วยเดี๋ยวกลับมา
เฮ้ยวิ่งดีว่ะไม่แต่อย่างที่พีเอสบอกคือคอ kick down ปุ๊บมันรอบมันปู๊ดแล้วมันไปลึกเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ นี่เราคลิกที่ความเร็วช้าๆเฉยๆด้วยนะ
7,500 อ่า
ถ้าคลิกที่ความเร็วสัก60อีกแบบหนึ่งเลย
อ๋อ
คนละ feel ไปต่างจังหวัดจะเร่งแซงหนีใครหรือโดนใครบี้ตูดอยู่อะไรเงี้ยมันก็ยังพอ
อ่า
bye bye ได้
ได้สนุกกับเขาหน่อย
อ่า
ก็
feel มันเปลี่ยนอายุเปลี่ยน
เรียกว่าไม่มีเขินแหละถ้าทรงนี้ไม่มีเขินอยู่แล้ว
<laughs> ใช่
โอเคโอ้โห
โอเค
โอเค ได้เสียวเหมือนกัน ได้เสียวเหมือนกัน
นี่เปิดแอร์นั่งสาม
เออ นั่งสามนี่ถ้าสมมุติว่าไปไล่เบาไปอะไรนี่วิ่งกว่านี้อีกนะ
ใช่เพราะนี่เต็มเต็มเลยน้ำหนัก
เออ
เกินเขาด้วย <laughs> ประมาณตันสี่
น้ำหนักเต็มมันเท่าไหร่นะพี่ 1,400
ตันสี่ ตันสี่นี่เยอะนะ
อืมอืม
คือผมโมโหไอ้ก๊อฟเนี่ยว่าน้ำหนักมันจะเยอะไปไหนผมก็ไม่เข้าใจมันนะ
อืม
เออ
ไม่ได้มีแค่สองคัน
อ่า
อีกคันหนึ่ง เรียกว่าหน้าตาไม่
เป็น
เดิมๆแต่ว่าแปลกอยู่แล้วอ่ะคือ
เป็นน้องใหม่ในบ้าน
น้องใหม่ในบ้าน
อ่า
ก็คือคันนี้นี่เอง
ใช่มันคือ
โอ้โห
Toyota Pachio
พาชิโอ
ใช่อันนี้คือเมืองไทยก็เรียกกันเป็นรุ่นนี้
พาชิโอ อือฮึ อันนี้คือปีไหนพี่ตอนนั้น
ปี 92 ที่ผมโมโหรถรุ่นนี้ที่สุดคือไอ้เราจะตั้งใจไว้ทำคันนี้เพื่อลงยิมข้างหน้า
อือฮึ
โดยรถทั่วไปเนี่ยเราเปิดฝากระโปรงหลังเราสามารถปรับโช้คได้เลยตรงหัว
อ๋อใช่เปิดไปเลย
ไอ้นี่ไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมอ่ะพี่
เนื่องจากว่าท้ายมันสั้น
ท้ายมันสั้นจัด
โช้คอยู่นี่ แปลว่าผมต้องพับเบาะไอ้นี่ผมยังคงเดิมไว้
อ๋อ อ่า
ไม่อยากให้เปิดเครื่องมาเจอกองเปลือย
อ๋อ
เอาตรงๆ
อ่าจริงๆใส่กล่องเปลือยเลยก็นี่ซิ่งเลยนะ
คน